สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป.4 วันนี้บทเรียนของนักเรียนจะอยู่ในหน้า 120 นะคะ นักเรียนหยิบหนังสือออกมาแล้วเปิดไปที่หน้า 120 ครั้งที่แล้วนักเรียนเรียนถึง ตรงนี้นะคะ
The ducks on the farm say quack, quack, quack.
เดี๋ยวเรามาทบทวนกันนิดหนึ่งนะคะ
The mice on the farm say squeak, squeak, squeak.
ในวัน หยุดนะคะ ฉันมักจะไปเที่ยวที่
The chickens on the farm say cluck,
ฟาร์มของลุงเสมอๆนะคะ Uncle Farm ฟาร์มของลุงนะคะ เขามีสัตว์เลี้ยงนะคะ จำนวนมากเลย มีสัตว์เลี้ยงมากเลยนะคะ ลุงทอม ก็บอกว่า
Pigs on the farm say
ดูโน่นสิ ดูโน่นสิ พวกมันคือม้านะคะ
Say meh, meh,
มันกำลังวิ่งอยู่ โทนี่ก็ถามนะคะ
Sheep on the farm say baa, baa, baa.
แล้วพวกนู้นน่ะ เป็นวัวใช่ไหม ลุง Uncle Tom ลุงทอมนะก็บอกว่าใช่ พวกมันคือวัว ไปรีดนมวัวกันเถอะ โทนี่ถามอีกว่า Are those big bird? อันโน้นน่ะ นะคะ นกใหญ่ใช่ไหม ลุงทอมตอบว่า ไม่ พวกมันไม่ใช่นะคะ
Roosters on the farm say
พวกมันคือ นกกระจอกเทศ พวกมันจะวิ่งรอบๆนะคะ around the farm มันจะวิ่งไปรอบๆรอบๆฟาร์มนะคะ เดี๋ยวเราก็มาต่อเนื้อหาใหม่นะคะ
Let's try it.
เนื้อหาใหม่ของเรานะคะ ก็จะอยู่ตรงโทนี่นะคะ โทนี่ What are these? Uncle Tom? They are hens and chickens. They are looking for food. There are fish and ducks in the pond. They are swimming. Tony: Wow, it's wonderful farm. เดี๋ยวเราแปลพร้อมกันนะคะ โทนี่ก็ถามต่อไปอีกว่า พวกเนี้ยคืออะไรล่ะ พวกนี้คืออะไร นะคะ ลุงทอมก็บอกว่า พวกมันคือ แม่ไก่ and และ chicken ลูกไก่ They are looking for food. พวกมันนะคะกำลังมองหาอาหาร นะคะ There are มี fish มีปลา and และ ducks เป็ด in the pond ในสระนะคะ They are swimming พวกมันกำลังว่ายน้ำโทนี่ ว้าว It's a wonderful farm. ว้าว นะคะ อุทานเลยว้าว มันช่างมหัศจรรย์เหลือเกิน เป็นฟาร์มที่มหัศจรรย์ เป็นฟาร์มที่สวยงามอะนักเรียน เป็นความประทับใจอย่างมหัศจรรย์เลยนะคะครูคิดว่านักเรียนน่าจะได้แนวทางในการฝึกออกเสียงแล้วนะคะ
Ducks on the farm say quack, quack, quack.
โอเคค่ะ
The mice on the farm
สำหรับวันนี้นะคะ bye see ya เราเจอกันใหม่
The chickens on the farm say cluck, cluck, cluck.